สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีแดดจ้า แล้วพากันไปย่างเล่น เลาะเล่นนำป่านำเขาพี่น้อง ย่างไปก็ตาแม่ด้าก็เหลียวหาแต่แนวกินแหละพี่น้อง ผักนางหางหญ้า <laughs> แต่แถวนี้บ่ค่อยมีพี่น้อง มีอยู่แต่ว่าต้นกำลังน้อยๆอยู่พี่น้อง อากาศบ่คือกันปานใด เมื่อยย่างละพี่น้องเอ้ย บัดนี้พากันสิหิวข้าวเด้อบาดนี้
Tamhle. Tamhle. Tak jsme, když jsme šli ven,
พ่อตอนนี้เราเดินกี่กิโลเนี่ย About
šli ven,
3 4 คิดว่า 4 กิโลกว่า โอ้ มีอะไรเหรอพี่น้อง ย่างเลาะ ถึงร้านอาหารก็หิวพอดี บัดนี้ก็สิแวะกินร้านอาหาร พู้นร้านอาหารนี่ พู้นร้านอาหารพี่น้อง พู้นน่ะ ย่างมา ย่างมาแต่พู้น โอ้ ออกกำลังกายดีคัก อากาศก็ดี
To praskne ten batoh.
ไอ้ด้าจะกินอะไรครับ หิวหรือยังน่ะ พ่อหิวไหม พ่อจะกินต้มยำใช่ปะ โอเค เอาเก็บน้ำ แล้วเราจะไปกินร้านอาหารกัน โอ้ย พี่น้อง ร้านอาหารอยู่พุ้น โอ้ย ซูมให้เบิ่ง โอ้ย ร้านอาหารเต็ม กินบ่ได้ เข้าบ่ได้ ปิดแล้ว <laughs> กินไม่ได้แล้วยิกู
Jste těžký, jo? Jste těžký. Tak to se zeptejte direktorky, tady se vyvalíte někam na stráň a za půl hodiny tu jste sedět, ne?
ไป
Jo, a my, já nevím, co máte, máte nějakou drobnou?
Jste u nás poprvé, jo?
Podruhý.
Aha. Tak se vehněte dolů.
ไม่ได้ คนมาเดินเลยเนาะ
อ๋อ เขามีใจดีให้เราใช่ไหม เออ ตกลงเลย ร้าน ไอ้เจ้าของร้านใจดีบอกว่า โอเค คุณย่างมาไกล
รอครึ่งชั่วโมงไปทีหลัง
อ่าฮะ เรารอได้บอกสิ เออใจดีใจดีสงสารเราเดินมาไกลใช่ไหม ใจดีใจดี คนเต็มเลยพี่น้อง ร้านอาหารเต็มนอนรออาหารอยู่
Zvyše. Zvyš.
Co to je zvyšen? Jo, víš, no, tam jsou čínský.
Víš? Šunty.
ไปพ่อไปแล้วหนุนพ่อไปสั่งอาหารอย่าไปลงตรงนี้อันตรายลูก สั่งแล้วเหรออาหาร สั่งหรือยังครับ
รู้แล้ว
สั่งแล้วพ่อสั่งอะไรให้แม่หรือเปล่า
A co chce?
อยากได้ต้มมันฝรั่งหรือต้มยำวัว
ต้มยำวัว
ต้มยำวัว
ค่ะ โอเคไหมคะเดี๋ยวเขาก็เดินมาจดของเราเองแหละ
ใช่ครับ
หิวมากหรือ ยัง
A tady to hodně pálí.
หิวมากหรือยัง
Počkej, šáhni si na moje katě.
รอกินอาหาร
Tati, šáhni si na moje katě.
ได้มานั่งทำอะไรที่นี่ครับร้านอาหารเต็มใช่ไหมโต๊ะเต็มหมดเลยต้องรออาหาร <laughs> ต้องรออาหาร
แม่เอดาเป็น idiot ไหม
เป็นอะไรนะคะ
เป็น idiot ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> มาแล้วแก้วน้ำ
ลองสิอร่อย
เอาเลยเอาเลยค่ะยังไม่หิวขอบคุณค่ะ
ลอง ลองเฉยๆเออ
ลองเฉยๆ <laughs> ลองเฉยๆ อือลองเฉยๆก็ลองดู
Chutná jako jahodový koktejl.
อืม
อืม
แต่บ่
To je takový smutný.
แซ่บครับ ใจเอาค่ะร้านอาหารเต็มก็ยังมานั่งรอนอนรอพี่น้องเอ้ยพ่อกับลูก ตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหมเชื่อแล้วใช่ไหมว่าตัวเองทำไม่ได้ มาแล้วพี่น้อง รอกี่ชั่วโมง ฉันว่าคือ1 ชั่วโมงเนาะ โอ้ยหยด ประมาณ1 ชั่วโมงพี่น้องเพียมาแล้วอาหาร โอ้ยน้ำมันเยอะพ่อค่ะก้มลงดิเออ พูดไหนดาหิวแห้ง
Chutná?
กว่าจะได้กินเครื่องเอ็น1 ชั่วโมง
Je to splendid.
Ta sýr. Není v tom šunka.
แย่งกันกินเลย แต่อร่อยนะพ่อเนาะต้มยำอร่อย กินอิ่มแล้วพี่น้อง มีพลังขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็พากันย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ริมทางกลับบ้านย่างไปกลับประมาณ8หรือ9 กิโลนะพี่น้องไปกลับ โอ้ อากาศดีแฮงแฮงพี่น้อง สังเกตเบิ่งข้างทางพี่น้องจะบ่มีต้นผักต้นหยังเด้มันเป็นเหมือนอากาศบ่ดีคือทางที่แม่ไอดาไปเก็บผักกระเทียมป่าเก็บไป ยอดฮอปเนาะผักขึ้นหลายๆแต่ทางนี้บ่เห็นเลยพี่น้องเห็นบ่ บ่ได้กินผักดอกพี่น้องมื้อนี้พากันมาย่าง ออกกำลังกาย <laughs> กินข้าวป่า <laughs> ร้านอาหารอยู่ในหุบเขาคนหลายหลายพี่น้องแล้วมันมีร้านเดียวเนาะมันก็เลย บ่มีหม่องสินั่งอะโลด กลับบ้านแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย